ยี่สิบสาม เหตุการณ์สำคัญที่โซโลทำการตบศัตรูไปแล้วครับ มาดูกันครับว่ามีศัตรูคนไหนบ้างที่ตกเป็นเหยื่อคมดาบสุดรุนแรงของโซโลครับ และสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลธานอสด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงโรโนอาโซโลครับว่าเขาสามารถเอาชนะศัตรูคนไหนไปแล้วบ้างครับก็จะพูดถึงศัตรูทุกคนที่พ่ายแพ้กับโซโลไปแล้วนะครับผมโดยถ้านับกันตรงๆนะนับกันเป็นจำนวนคนเนี่ยเกินร้อยคนด้วยซ้ำไปนะ โซโลนี่คือไล่ฆ่าลากหัวคมๆไล่ตบเขาไปทั่ว map เลยนะครับโอ้คนที่เป็นเหยื่อโซโลนี่คือเยอะมากครับเนื่องด้วยจำนวนคนที่โดนโซโลตบนี่คือมันเยอะมากจริงครับเราก็จะขอนับเป็นเหตุการณ์กันแล้วกันครับว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างครับที่โซโลตบศัตรูไปครับโดยที่เรารวบรวมมาได้ครับจากศัตรูนับร้อยคนครับโซโลเนี่ยจะทำการตบศัตรูที่มีชื่อเสียงเหตุการณ์สำคัญสำคัญมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม เหตุการณ์ครับในตอนที่โซโลเป็นนักล่าฆ่าหัวที่มีชื่อเสียงโด่งดังฝีมือดีมากๆครับเขาอ่ะเคยโดนทาบทามจากองค์กรบาร์ล็อกเวิร์คครับโดยจะมีมิสเตอร์เซเว่นนะครับไปชักชวนโซโลนะครับแต่ว่าโซโลเนี่ยก็ไม่สนใจที่จะเป็นลูกน้องใครอยู่แล้วนะครับโซโลก็มีการพูดแบบกวนๆไปพูดแบบท้าทายไปครับว่าถ้าจะให้ไปอยู่องค์กรลับองค์กรอาชญากรรมอะไรเนี่ยโซโลขอเป็นหัวหน้ากันแล้วกันนะครับก็ปรากฏว่าคุยกันไม่ลงตัวนะ <laughs> เป็นทางด้านมิสเตอร์เซเว่นนะครับที่โดนโซโลตบไปครับเหตุการณ์ที่สองครับโซโลกับลูฟี่ร่วมมือกันเผชิญหน้าต่อสู้กับมอร์แกนมือขวานครับแล้วก็เป็นทางด้านโซโลนะครับที่สามารถเผด็จศึกมอร์แกนมือขวานไปได้ครับเหตุการณ์ที่สามครับโซโลโค่นล้มคาบาจิได้ครับโดยคาบาจิเนี่ยก็จะเป็นระดับหัวหน้าของกลุ่มโจรสลัดบาร์กี้เนี่ยนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตัวโซโลเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับในการต่อสู้เนี่ยต้องบอกว่าเสียเปรียบคาบาจิอยู่พอสมควรครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านโซโลนะครับที่โชว์ความแข็งแกร่งโชว์ความอึดแล้วก็เอาชนะคาบาจิไปได้ครับเหตุการณ์ที่สี่ครับโซโลตบคว่ำไปพร้อมๆกันถึงสองคนเลยครับเป็นตอนที่โซโลสามารถเอาชนะชามูแล้วก็บูจิได้ครับเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งลุมสองนะครับโซโลลุมชามูแล้วก็บูจินะผม คือโซโลคนเดียวแต่มันก็เก่งไงครับฝีมือก็ยังเหนือกว่าสองคนนี้อยู่ดีครับสามารถเอาชนะได้โดยที่ไม่ยากเย็นครับและต่อให้มีการ buff พลังมีการ power up จากการสะกดจิตของจังโก้นะครับฝีมือของเจ้าพวกนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถเทียบชั้นโซโลได้ครับเหตุการณ์ที่ห้าครับโซโลสามารถเอาชนะฮัตจังหรือว่าเจ้าฮาจิตัวนี้ได้ครับฮัตจังเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีดีกรีเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดของเกาะเงือกนะครับคือดีกรีดูเหมือนจะดีนะแต่เอาจริงฝีมือเจ้านี่คือ <laughs> ไม่ไม่เท่าไหร่ธรรมดามากนะ แม่งมีหกดาบด้วยซ้ำคือดาบมึงเยอะมากนะครับแต่ก็พ่ายแพ้กับโซโลอะไรกันไปครับเหตุการณ์ที่หกครับโซโลปะทะกับทาชิงิครับโดยทาชิงิเนี่ยหน้าตาเหมือนกับคุยนะมากนะครับผมโซโลเนี่ยก็เรียกว่ามีความหงุดหงิดในการต่อสู้กับทาชิงินะครับผม หน้าดันเหมือนเพื่อนสนิทตัวเองกันซะอย่างนั้นครับแต่ก็นั่นแหละครับผมทาชิงิเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนักดาบฝีมือดีคนหนึ่งของกองทัพเรือนะแต่ทักษะฝีมือเชิงดาบครับห่างชั้นกับโซโลมากมายพอสมควรครับก็เป็นทางด้านโซโลนี่นะครับสามารถเอาชนะทาชิงิได้โดยที่ไม่ยากเย็นเลยละครับเหตุการณ์ที่เจ็ดครับโซโลปะทะกับองค์กรบาล็อกเวิร์กถึงหนึ่งร้อยคนครับก็จะเป็นพวกนักล่าฆ่าหัวในวิกกี้พีคนะครับหนึ่งต่อร้อยนะพระเจ้าช่วยหนึ่งต่อร้อยนะครับโซโลมันเก่งเกินไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่โซโลเนี่ยเป็นบอส map นะครับผมคือฟาร์มของมาครบแล้วเลเวลตันแล้วนะครับ ไล่ฆ่าไล่เก็บกวาดทุกคนใน map เลยครับคือองค์กรบาล็อกเวิร์กประมาณร้อยคนในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็มีคนเก่งมากเก่งน้อยปะปนกันไปครับแต่คนที่มันเก่งๆเลยเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามีนะถูกไหมครับพวก Alien Number นะครับแล้วพอรวมกันถึงหนึ่งร้อยคนเนี่ยเอาจริงแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับกับการที่จะเอาชนะคนหนึ่งร้อยคนด้วยตัวคนเดียวครับแต่โซโลทำได้นะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งใหญ่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากให้กับโซโลนะครับโซโลตบหนึ่งร้อยคนได้แบบชิวๆอะไรกันไปครับเป็นเหตุการณ์หนึ่งลุมร้อยนะครับผมร้อยคนก็เอาเขาไม่อยู่นะเหตุการณ์ที่แปดครับโซโลสามารถเผด็จศึกเอาชนะมิสเตอร์ไฟได้ครับจริงๆแล้วความสามารถเขาก็ดูน่ากลัวดูโกงอยู่นะครับเป็นมนุษย์ระเบิดอะแบบโจมตีทุบต่อยอะไรมันก็สร้างแรงระเบิดได้นะครับเป็นความสามารถที่น่ากลัวนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมโซโลของเราก็ยังคงความโหดอยู่ดีนะครับมิสเตอร์ไฟก็โดนตบอะไรกันไปครับเหตุการณ์ที่เก้าครับโซโลสามารถชนะมิสเตอร์วันได้ครับเป็นหนึ่งในศึกที่ลากเลือดมากๆของโซโลครับกับการที่จะต้องก้าวข้ามตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับการที่จะชนะมิสเตอร์วันได้คือการที่โซโลเนี่ยจะต้องฟันเหล็กให้ขาดได้ครับแล้วโซโลก็ทำได้จริงๆนะครับผมสามารถชนะมิสเตอร์วันได้ในศึกที่อาลาบาตาครับเหตุการณ์ที่สิบครับโซโลสามารถชนะบราฮัมได้ครับเป็นการต่อสู้บนเกาะแห่งท้องฟ้าครับเป็นคู่ต่อสู้ที่สร้างความลำบากให้กับโซโลพอสมควรนะครับสำหรับบราฮัมนะก็เป็นนักสู้ฝีมือดีของพวกชาวแชนดีนะครับคนที่ใช้ดาบสู้กับคนที่ใช้ปืนเนี่ยคนที่ใช้ดาบมันเสียเปรียบเขาตั้งแต่ไกโฮอยู่แล้วนะครับแล้วเจ้าบราฮัมเนี่ยก็มีเทคนิคการต่อสู้ที่หลากหลายนะมีการเคลื่อนไหวที่คาดเดายากมีการใช้ระเบิดแสงรบกวนการมองเห็นโซโลด้วยครับก็ถือว่าเป็นศัตรูคนหนึ่งที่สร้างปัญหาให้กับโซโลอย่างมากนะครับเหตุการณ์ที่สิบเอ็ดโซโลสามารถเอาชนะโอมได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูสุดร้ายกาจในภาคเกาะแห่งท้องฟ้าครับแล้วเจ้าโอมเนี่ยก็เป็นนักดาบคล้ายๆโซโลด้วยครับเพียงแต่ว่าดาบของเจ้าโอมเนี่ยมันจะมีความพิสดารพันลึกนะครับดาบของเขาจะใช้เมฆเหล็กเอามาเป็นอาวุธที่มันจะมีระยะการโจมตีที่ไกลกว่าดาบทั่วไปครับเป็นดาบที่คล้ายๆแส้นะครับและด้วยความเป็นเมฆเหล็กนะครับมันก็ไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับสามารถเอามากลายเป็นโล่ป้องกันการโจมตีก็ได้ด้วยครับแล้วเจ้าโอมเนี่ยก็จะมีด่านทดสอบเหล็กครับเขาบอกว่าด่านทดสอบเหล็กของเขาเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตคือ ศู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นแปลว่าใครที่เข้ามาอยู่ในด่านทดสอบเหล็กของเขาเนี่ยตายเรียบกันทั้งนั้นนะครับผมแหมฟังดูน่ากลัวเสียเหลือเกินนะแล้วตัวอมเนี่ยก็มีเจ้าหมาตัวยักษ์ใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจที่จะเอาไว้ช่วยต่อสู้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ระดับบอสตัวหนึ่งบนเกาะแห่งท้องฟ้าครับแต่ก็เช่นเคยครับเมื่อมาเผชิญหน้ากับโซโลนะครับก็โดนโซโลตบอะไรกันไปครับเหตุการณ์ที่สองโซโลร่วมมือกับซันจิในการเอาชนะมนุษย์ประหลาดฮัมเบิร์กพิกลุตแล้วก็บิ๊กแพนครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการแข่งขันคล็อกกี้ลิงนะครับถึงจะบอกว่าเป็นการแข่งขันครับแต่ต้องบอกว่านับเป็นการต่อสู้ได้เหมือนกันครับเพราะว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยเล่นตุกติกนะครับแล้วก็เรียกว่ามีอาวุธครบมือกันเลยทีเดียวเชียวนะ ก็เป็นด้านโซโลนะครับที่น้อยครั้งจริงๆนะครับที่จะมาร่วมมือกันได้นะครับญาติดีกันได้ชั่วแวบหนึ่งนะครับสามารถโค่นล้มแล้วก็ชนะศัตรูทั้งสามคนนี้ได้ครับแต่เรียกว่ากว่าจะเอาชนะได้นี่ก็มีปัญหากันพอสมควรครับเพราะว่าตัวโซโลแล้วก็ซันจิเองเนี่ยครับไม่ได้มีความเป็นทีมไม่ได้มีความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันครับก็โดนศัตรูเนี่ยเล่นงานซัดสะบักสะบอมเหมือนกันครับจนถึงช่วงวิกฤตจริงๆนะครับสองคนนี้เนี่ยถึงจะร่วมมือกันต่อสู้ได้นะเหตุการณ์ที่สิบสามโซโลสามารถเอาชนะทีโบนได้ครับโดยทีโบนเนี่ยก็เป็นนักดาบฝีมือดีแห่งกองทัพเรืออีกคนหนึ่งครับตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่รวดเร็วนะครับผมเพราะว่ามันอยู่บนขบวนรถเดินทะเลไงครับก็ต้องต่อสู้แล้วก็ตัดสินกันในการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะครับไม่มีเวลาให้มาต่อสู้กันยืดเยื้อนะก็เหมือนทั้งคู่เนี่ยเปิดท่า ulti ใส่กันเลยครับแต่ก็เป็นทางด้านโซโลครับที่เหนือกว่าแล้วก็ชนะไปได้ครับเหตุการณ์ที่สิบสี่โซโลสามารถชนะคาคุได้ครับโดยก่อนที่จะชนะได้เนี่ยโซโลก็เคยพลาดท่าคาคุที่เหตุการณ์กาเลล่าคอมพานีมาแล้วเนี่ยตอนนั้นก็เหมือนกับโซโลเนี่ยเผลอแล้วก็ประมาทครับโดนคาคุเล่นงานอะไรกันไปครับตัวโซโลเนี่ยก็มาแก้มือกับคาคุที่ เอ เอส Lobby ครับก็เป็นการต่อสู้ที่เมามันอะไรกันไปครับคาคุนี่แม่งใช้วิชาสี่ดาบด้วยนะ มีพลังผลปีศาจยีราฟด้วยนะครับก็จะออกแนวฮาๆนิดนึงแต่ก็รับมือยากนะครับแล้วก็เป็นโซโลนะที่โชว์ท่าไม้ตายสุดเท่นั่นแหละนะครับผมเป็นภาพที่ติดตาตรึงใจใครหลายคนนะครับกับท่าอาชูล่าในการโค่นล้มคาคุครับเหตุการณ์ที่สิบห้าครับโซโลสามารถเอาชนะซามูไรริวมะที่มีเงาของบลูคอยู่นั่นเองครับก็เป็นร่างกายของริวมะแต่ว่าซอมบี้ริวมะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้วิชาดาบของบลูคครับคือผลลัพธ์ในการต่อสู้เนี่ยโซโลชนะก็จริงอยู่ครับแต่ว่าตัวโซโลเนี่ยเขาบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเสมอไปก็แล้วกันครับเพราะว่าตัวโซโลเองก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้เอาชนะตัวตนจริงๆของริวมะได้อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือเพลงดาบมันก็ไม่ใช่ความสามารถของริวมะสักทั้งหมดนะฮะพอชนะได้แล้วเนี่ยโซโลก็ได้รับสินสงครามด้วยครับก็มีการสืบทอดดาบชูซุยมาใช้งานต่อนะเหตุการณ์ที่สิบหกโซโลสามารถชนะโฮดี้โจนได้ครับต้องบอกว่าโซโลจริงๆแล้วเสียเปรียบในการต่อสู้ได้ซ้ำไปครับเพราะว่าสู้ในน้ำอ่ะนะ การเคลื่อนไหวในน้ำครับมนุษย์เงือกกับคนธรรมดามนุษย์เงือกได้เปรียบอยู่แล้วครับแต่โซโลคือหลังจากที่ฝึกวิชามาจากชายตาเหี่ยวนะครับคือแข็งแกร่งจัดๆนะฮะต่อสู้ในน้ำยังชนะมนุษย์เงือกได้ใช้กระบวนท่าดาบเคลื่อนไหวได้ดีกว่าโฮดี้โจนครับโฮดี้โจนนี่ต้องบอกว่าโดนตบคาบ้านนะครับแพ้โซโลทั้งที่ต่อสู้กันในทะเลนะเหตุการณ์ที่ สิบเจ็ด ครับโซโลสามารถชนะเฮียวโซได้ครับเฮียวโซเนี่ยเขาเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของเกาะเงือกครับก็ไม่ใช่งานยากลำบากอะไรสำหรับโซโลอยู่แล้วนะครับขนาดตัวกัปตันนะครับอย่างตัวโฮดี้โจนเองโซโลยังตบมาแล้วนะเฮียวโซที่ฝีมือเนี่ยก็เป็นรองโฮดี้โจนอยู่แล้วนะครับก็โดนโซโลตบกันไปตามระเบียบครับเหตุการณ์ที่ สิบแปด โซโลชนะโมเน่ครับเป็นการฟันแบบขู่ด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าโซโลเนี่ยไม่ได้ใช้ฮาคิในการฟันโมเน่นะครับแต่โมเน่เองที่รู้อยู่แล้วครับว่าถ้าโดนโซโลฟันเข้าไปนี่คือตายแน่นอนครับก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสติตัวเองอยู่ครับโดนข่มเข้าไปอย่างจังนะครับโดนฟันผ่าครึ่งไปแล้วเนี่ยจะประสานร่างกลับขึ้นมาให้เป็นอย่างเดิมเนี่ยยังทำไม่ได้ครับก็แพ้อย่างราบคาบครับเหตุการณ์ที่ สิบเก้า ครับโซโลสามารถชนะพีก้าได้ครับอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าชอบช็อตนี้เหมือนกันครับเพราะว่าคู่ต่อสู้อย่างพีก้าเนี่ยเก่งกว่าหรือเหนือกว่าอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถชนะพีก้าได้ครับมันต้องมี sense มีกลิ่นในการต่อสู้เหมือนกันครับมันต้องไขความลับศัตรูนะครับถึงจะเอาชนะพีก้าได้อะโซโลก็สู้ไปวิเคราะห์ไปนะครับจนหาวิธีแนวทางที่จะชนะพีก้าได้ครับก็ฟันพีก้าร่างยักษ์ใหญ่แบบเป็นชิ้นๆน่ะ คือไล่ต้อนร่างจริงพีก้าที่มันแฝงตัวอยู่ในร่างหินนะครับซะจนตัวพีก้าเนี่ยต้องเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาครับพอโผล่ออกมาเนี่ยก็โดนโซโลปิดฉากอะไรกันไปครับแล้วก็มันก็มีหลายฉากที่โซโลโชว์โหดนะร่างแบบแม่งโคตรจะใหญ่แต่ร่างยักษ์ใหญ่ได้นะครับก็โดนโซโลฟันเป็นชิ้นๆแบบไม่ไว้หน้าเลยนะเหตุการณ์ที่ ยี่สิบ ครับโซโลเอาชนะกิลคิมารุหรือว่าเจ้าโอนิมารุครับก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนิดนึงนะครับเจ้าโอนิมารุหรือเจ้ากิลคิมารุเนี่ยมาจิกดาบชูซุยของโซโลไปนะจะเอาสมบัติทีนี้เนี่ยคืนสู่ประเทศวาโนะนะครับก็มีการทะเลาะช่วงชิงดาบอะไรกันไปครับคือจริงๆแล้วโซโลก็ฝีมือเหนือกว่าอยู่ดีนะครับสามารถเอาชนะกิลคิมารุได้นะครับแต่ลงเอยนะเรื่องดาบเนี่ยโซโลก็อ่ะคืนดาบชูซุยอะไรกันไปแล้วก็ได้รับดาบเล่มใหม่นะครับดาบเอ็นมะนะครับที่ทางด้านฮิโยริมอบให้นะถือว่าเคลียร์จบกันไปนะสำหรับคู่นี้ครับต่อมาเหตุการณ์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับโซโลสามารถเอาชนะคามาโซได้ครับภายใต้หน้ากากของคามาโซก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นคิลเลอร์นั่นเองครับฉากนี้ก็ต้องบอกว่าโซโลของเราเนี่ยสกปรกนิดนึงนะครับจะใช้วิชาสามดาบแม่งไปคาบเคียวของคามาโซมาใช้เป็นวิชาสามดาบตัวเองกันซะอย่างนั้นครับแล้วคือมึงเอาปากไปคาบอาวุธคนอื่นเนี่ยมึงไม่กลัวสกปรกมั้งเหรอ ไม่กลัวโควงโควิดบ้างเหรอนะโซโลนะแต่ฉากนี้ในอนิเมะต้องบอกว่าอลังการมากครับโอ้ออลงออร่าแบบพลุ่งพล่านมากครับโซโลตอนนี้คือแทบจะไม่ใช่นักดาบแล้วเนี่ยมึงแทบจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับโซโลชนะคามาโซได้ครับแต่สำหรับตัวคามาโซหรือคิลเลอร์เองเนี่ยเขาก็เรียกว่าไงเขาก็ไม่ค่อยจะยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้สักเท่าไหร่ครับเพราะว่าในภายหลังเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีอาวุธคู่ใจอย่าง Punisher เลยถ้าเกิดว่าเขามีอาวุธคู่ใจนี้เนี่ยโซโลเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับเออเขายังมีความมั่นใจอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยสามารถชนะโซโลได้นะ แต่เราแฟนๆวันพีซนะเออเราก็พอจะมองออกแล้วว่าคิลเลอร์ต่อให้เอาจริงหรือว่ามีสภาพที่มันพร้อมกว่านี้ครับดูแล้วเนี่ยยังไงแล้วโซโลก็ยังมีความเหนือกว่านะเหตุการณ์ที่ยี่สิบสองครับโซโลจัดการพวกเหล่านินจานะครับเป็นพวกเหล่านินจาที่จะมาเล่นงานฮิโยรินะครับก็โดนโซโลตบอะไรกันไปครับแล้วก็เหตุการณ์สุดท้ายเลยครับผมล่าสุดที่เลยเหตุการณ์ที่ยี่สิบสามครับโซโลเอาชนะคิงได้ครับเป็นการต่อสู้ที่เมามันนะแล้วก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโซโลได้นะครับเป็นการเอาชนะศัตรูที่มีค่าหัวมากกว่าพันล้านนะฮะรอลุ้นได้เลยครับว่าค่าหัวหลังจากนี้ของโซโลเนี่ยทะลุพันล้านแน่นอนครับเพียงแต่ว่ามันจะไปพันกี่ล้านเท่านั้นเองนะคิงเนี่ยเป็นศัตรูที่ร้ายกาจมากนะครับร้ายกาจมากนะกว่าที่จะเอาชนะคิงได้นี่ก็อู้ต่อสู้กันชุลมุนวุ่นวายนะครับต้องมาหาจุดอ่อนคิงต้องมาหาความลับของคิงอะไรกันอีกนะครับแต่โซโลก็นั่นแหละครับผมเออ sense ดีนะ sense ในการต่อสู้ดีไขความลับคิงได้จับสังเกตคิงได้ครับทำให้โซโลเนี่ยเริ่มที่จะมีความได้เปรียบในการต่อสู้ขึ้นมาครับและเหนือสิ่งอื่นใดครับโซโลก้าวข้ามตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับระเบิดพลังใหม่ขึ้นมาครับมีฮาคิสายฟ้าสีดำนะครับแล้วก็ใช้พลังใหม่ด้วยครับผมในการเผด็จศึกคิงนั่นเองนะครับโอ้แฟนๆวันพีซที่ก็คือฮากรีกราอะไรกันไปนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือ ยี่สิบสาม เหตุการณ์ที่โซโลเอาชนะศัตรูนั่นเองนะครับผมก็ถ้านับกันนะก็เป็นร้อยคนนะครับผมอันนี้คือเท่าที่เรารู้นะแล้วที่เราไม่รู้เนี่ยมันก็มีเยอะกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่าย้อนไปในช่วงแรกๆครับในตอนที่โซโลเรียกว่าล่าค่าหัวแล้วก็จัดการพวกโจรสลัดที่มีค่าหัวเป็นว่าเล่นซะจนตัวเองเนี่ยได้รับฉายาว่านักล่าโจรสลัดนะก็มีศัตรูชื่อดังในทะเลอีสต์บลูเนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ยโดนโซโลตบไปอยู่แล้วแน่นอนนะ เพียงแต่ว่าอ่ะเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีใครบ้างนั่นเองครับอูโซโลนี่เอาจริงนี่ปลดเด่นเหมือนกันนะเนี่ยอู้เป็นหมายเลขสองของกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าตบศัตรูคือเยอะมากนะผมเยอะมากเยอะมากจริงนะไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเรตติ้งถึงดีขนาดนี้นะครับใครหลายคนเนี่ยถึงขั้นเชียร์ว่าโซโลเนี่ยเป็นพระเอกนะครับดูดีกว่าลูฟี่ด้วยซ้ำไปนะ เออแฟนคลับโซโลเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมีการแจกรางวัลด้วยนะรางวัลคลิปนี้เนี่ยเราแจกทานอสเจ้าหัวมันม่วงนะครับก็หวังว่าคนที่ทำกิจกรรมเนี่ยจะโชคดีกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องจากไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ